โอ้ อากาศยังหนาวเลย ฝนก็ตก ลมก็แรง เนี่ยดูจาก tarp ผมเดที่มันปลิวอะ พึบพับพึบพับเลย ลมอย่างแรงเลย หนาวด้วย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เพื่อนร่วมเดินทาง ตอนนี้ผมอยู่ที่แถวแถวสระบุรีนะทุกคน เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เพชรบูรณ์ จะไปเขาค้อ ว่าจะไปหากางเต็นท์เขาค้อหน่อย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อน กะว่าจะไปรับอากาศเย็นๆ อากาศบริสุทธิ์ซะหน่อย ก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอหมอก เจอลม เจอฝนอะไรบ้างหรือเปล่า ตอนนี้ก็6 โมงกว่าทุกคน6 โมงเช้า ผมออกจากบ้านแต่เช้าเลย เพื่อที่จะได้ไปถึงไวๆ จะได้มีเวลาในการกางเต็นท์ในการ ท่องเที่ยว เดี๋ยว น้ำมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวผมต้องแวะปั๊มเติมน้ำมันหน่อย ตอนนี้ผมมาแวะกิน ข้าวมันไก่อยู่ที่ปั๊มปตท ตรงแถวแถวสระบุรี แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่ามันอยู่ตรงช่วงไหนของสระบุรี แต่อยู่ตรงแถวแถวเลี่ยงเมืองนั่นแหละ เพราะว่าผมไม่เข้าเมือง ผมไม่เข้าในเมืองเด็ดขาด รถติด ตอนนี้ผมอยู่แถวแถว เลี่ยงเมืองนี่แหละ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนของสระบุรีนะ ไม่ไหวหิวกินข้าวนะครับ หลังจากที่เราแวะปั๊มเติมน้ำมันกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ ออกเดินทางกันต่อเลย ตอนนี้ก็ จะ9 โมงแล้ว เราต้องรีบทำเวลาหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปถึงเช้า เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวถ้าไปถึงช้าเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่มีเวลากางเต็นท์เนี่ย ตอนนี้จะ9 โมง9 โมงแล้วไม่ใช่จะ9 โมงกว่าแล้วตอนนี้ ไป ลุย let's go เรามาถึงพร้อมกับความชุ่มฉ่ำครับผม ไปรษณีย์เขาค้อ ฝนตก แต่เดี๋ยวไปลุ้นเจอหมอก เดี๋ยวผมไป ดูบริเวณที่กางเต็นท์ก่อน ไม่ไหว ชุ่มฉ่ำหมดแล้ว อยากอาบน้ำแล้วตอนนี้ แต่ว่า มีความหวัง มีความหวังลุ้นเจอหมอก ไป เดี๋ยวเราไป ดูที่กางเต็นท์ก่อนเนี่ย ผมอยู่ไปรษณีย์นะ ไปรษณีย์เขาค้อ ลานกางเต็นท์เนี่ยเป็น ลานกางเต็นท์ที่แบบว่าเป็น ลานหญ้านะ อันนี้ของผมอยู่ชั้นแรก นี่เต็นท์ผม เนี่ยตรงนู้นก็จะเป็นไปรษณีย์ที่ทำการไปรษณีย์ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนู้นแล้วก็จะมี ติดต่อบริการกางเต็นท์อยู่ตรงนู้น เนี่ยที่เป็น สี เหลืองสีส้มๆนั่นนะ แล้วก็ลงไปด้านล่างนี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์อีกชั้นหนึ่ง จะมีบันไดอยู่ตรงนู้น แล้วก็ บันไดตรงนี้ก็เดินอ้อมลงไป เนี่ย เป็นลานกางเต็นท์อีกชั้นหนึ่ง ชั้นล่าง วิวดีอยู่นะบรรยากาศดีอยู่ นี่บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศดีบรรยากาศสวยอยู่ มีไฟฟ้ามีแสงสว่างไม่ต้องกลัวมืด เดี๋ยวเราจะไป ชำระค่ากางเต็นท์ ที่ผม ดูข้อมูลมาเนี่ย คนละ100นะแต่ไม่รู้ว่าเขาปรับขึ้นหรือยัง เดี๋ยวไปจ่ายค่ากางเต็นท์ดีกว่า เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายค่ากางเต็นท์เลย เดี๋ยวไป ติดต่อจ่ายค่ากางเต็นท์ก่อน น่าจะคนละ100นะ พี่เขาบอกว่า ให้ผมไปกางเต็นท์ก่อนได้เลยแต่ผมกางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาจะเดินไปเก็บที่เต็นท์เอง ให้เดินไปเดี๋ยวเขาจะเดินไปเก็บที่เต็นท์เอง ตอนแรกผมก็นึกว่าจะต้องมาจ่ายที่นี่ ที่ผมดูในคลิปก็เห็นแต่เขามาจ่ายที่นี่กัน ผมก็เลยเดินมา ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาบอกเดี๋ยวไปเก็บที่เต็นท์เอง นี่ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวผมพา ไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดมากเมื่อกี้ไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำดีกว่า ห้องน้ำโคตรสะอาด นี่ห้องน้ำที่ลานกลางเต็นท์จะเป็นอย่างนี้ ฝั่งนี้จะเป็นของผู้หญิงฝั่งนี้เป็นของผู้ชาย อันนี้ลานกลางเต็นท์ที่เรากาง อยู่ตรงนู้นเราก็เดินเลาะมานี่ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ยติดตรงนี้เลย ที่ติดต่อที่พัก เดี๋ยวไปเดินดูห้องน้ำกันดีกว่า ผมไปดูห้องน้ำชายเพราะว่าผมคงไม่เข้าห้องน้ำหญิงอยู่แล้ว เข้าไปก็โดนเขาด่า เดี๋ยวไปดูห้องน้ำชาย นี่ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น ก๊อกน้ำเป็นอ่าง ล้างหน้าล้างมือ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องสุขาบวกกับห้องอาบน้ำไปเลย3ห้อง เนี่ย ห้องอาบน้ำชาย ก็จะเป็นห้องสุขาแบบนี้ไปเลย แล้วก็จะเป็น ฝักบัว มีฝักบัวให้อาบ ก็จะเป็นสุขาไปด้วยเลย แล้วก็จะมีที่แขวนเสื้อผ้าแขวนอุปกรณ์ นี่จะเป็นแบบนี้ เป็นสุขาพร้อมไปเลย กับที่อาบน้ำ มี3ห้องนะ มีอีกห้องหนึ่งแล้วก็นู่นอีกห้องหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นโถปัสสาวะ นี่ก็จะมี4โถ ประมาณนี้ห้องน้ำชาย โดยปกติพื้นที่ตรงนี้ที่ติดกับห้องน้ำเนี่ย จะเป็นที่ขายของเป็นร้านค้า แต่ว่าวันนี้ ฝนกระหน่ำ ก็เลยไม่ได้มีการขายของ เดี๋ยวเราจะลงไปตลาดไปข้างล่างกัน เสียดายตรงวันนี้ฝนตกหนักเลยไม่มีการขายของ นี่ทุกคน ที่นี่เนี่ยมีไฟฟ้าให้ใช้นะ แต่ว่า นี่จุดชาร์จอุปกรณ์คือให้มา ชาร์จไฟมาทำตรงนี้ไม่ให้พ่วงไปที่เต็นท์ คือเอากล้องเอาโทรศัพท์มา ชาร์จตรงนี้ได้เลยแล้วก็นั่งเฝ้านี่มีโต๊ะกับเก้าอี้ด้วย ให้นั่งเฝ้าตรงนี้ เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้พ่วงไปที่เต็นท์ของเรา บรรยากาศโคตรชิล ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไป ซื้อเนื้อซื้อหมู มาทำกินแต่ผม คิดไปคิดมา ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าดูจาก สภาพอากาศแล้วเนี่ย มีโอกาสที่ฝนจะตกอีกรอบหนึ่ง ผมลงไปหาของกินดีกว่า ซื้อสำเร็จมาเลยดีกว่า ผมเตรียมเตาเตรียมกระทะมาอย่างดีเลย แต่ดูจากสภาพอากาศแล้ว มันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าบ้าง อันนี้หิวน้ำมากเลยนะ แต่มาถึงพูดอย่างเดียวเลยยังไม่ได้กินน้ำเลย เดี๋ยวไปซื้อของกัน เนี่ยตรงนี้จะเป็น ร้านอาหารตามสั่ง อันนี้ผมสั่ง กะเพราหมูสับแล้ว เดี๋ยวรอแม่ค้าทำ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของ เนี่ยพวกอาหารสดพวก ของชำจะอยู่นี่ เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำกิน หิวน้ำมากเลยตอนนี้ ตรงบริเวณ ร้านค้าเนี่ยผมมาซื้อของนะ มีให้เช่าเต็นท์มีให้เช่าแบบว่า กระทะหม้ออะไรใครไม่มีคือร้านไม่มีหมดอ่ะ มีเต็นท์มีหม้อมีบ้านพักก็มี เผื่อแบบว่าใครหาไม่ได้เนี่ยก็มีบริการเขาหาให้นะ ผมก็เพิ่งจะเคยเจอ คือแบบว่า คือเขาไม่ได้เปิดเป็นบ้านพักหรอกแต่ว่าเขามีบริการหาให้ ดีอะถือว่าดี ถ้าใครกำลัง งงว่าผมกางเต็นท์อยู่ที่ไหนเนี่ยก็ ไปรษณีย์เขาค้อนะ ชื่อคลิปบอกอยู่แล้วไปรษณีย์เขาค้อ แต่มันเสียอย่างเดียวตอนที่ผมมาถึงแม่งฝนตก มันเลยเฟลไปนิดนึงแต่ในความเฟลอ่ะมันมีความหวังนะ หวังว่าพรุ่งนี้จะมีหมอก แบบ หนาๆให้เรา ได้ชื่นใจอ่ะ ให้มันคุ้มกับที่ ได้เปียกมาแล้วอ่ะวันนี้ เนี่ยบรรยากาศตรงนี้คึกคืนนี่นะ เป็นร้านค้าเป็นร้านอาหาร เนี่ย บรรยากาศคึกคืนดีรถผ่านไปผ่านมาตลอด มันไม่เปลี่ยว ฝั่งตรงข้ามนู้นนะฝั่งตรงข้ามที่ผมอยู่เนี่ยก็ ร้านอาหารก็เยอะนะ ร้านอาหารร้านขายของร้านของชำ สะดวกอยู่ที่นี่สะดวกดี ชอบอะ บรรยากาศมันคึกคืนดีแล้วก็ ตอนนี้ลมเย็นมาก ลมโคตรเย็นอะตอนนี้ ไปเดี๋ยวเรากลับเต็นท์ดีกว่า นี่เดี๋ยวรอข้าวก่อน เดี๋ยวผมรอข้าวก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่เต็นท์เลย โอ้ย ไม่รู้ว่า ฝนจะตกออกมาอีกไหมทุกคน เพราะว่าฟ้ามันหึ่มหึ่มมาอีกแล้ว ก็ ใจหนึ่งก็อยากให้มันตกอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากให้ตก ที่ไม่อยากให้ตกก็เพราะมันเปียกนั่นแหละ แต่อีกใจหนึ่งที่อยากให้ตกเพราะ มันจะได้มีหมอกในยามเช้า ที่ดูพยากรณ์อากาศเนี่ย ฝนจะตกประมาณตั้งแต่6 โมง 6 โมงหน่อยๆถึง2 ทุ่มแบบ 100% เลย ในพยากรณ์อากาศนะ ก็ ให้มันตกดีกว่าพรุ่งนี้จะได้เจอหมอก ส่วนเต็นท์ส่วนอะไรที่มันเปื้อนเนี่ยเราล้างได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา บรรยากาศชิวๆ นี่ขนาดฝนตกในช่วงเย็นประมาณชั่วโมงหน่อยๆนะ หมอกยังมาขนาดนี้เลย หมอกยังมา ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะนะ เพราะว่าตอนที่ผมดูรีวิวในช่องอื่นเนี่ย บางช่องก็ไม่มีเลย ไม่มีหมอก ไม่เจอหมอก บางช่องก็เจอ แต่ตอนนี้ผมเจอบางๆแล้ว อยากเจอพรุ่งนี้เช้าตอนแบบหมอกหนาๆ คงจะฟินน่าดูอะเปิดเต็นท์ออกมาเจอหมอกหนาๆนี่ครับผมก็เอาโทรศัพท์มาชาร์จอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่ให้พ่วงไฟไปที่เต็นท์นี่รอบๆตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งชมวิวแบบชิลๆ บรรยากาศหลังฝนตกนะฟ้าแลบไปก็ บรรยากาศหลังฝนตกนี่ก็หมอกบางๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเย็น ฝนตกตามพยากรณ์อากาศเลย เนี่ยฟังแปะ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 ลงมาอีกนะ ยังไม่หนักเท่าไหร่ ฝนตกตามพยากรณ์อากาศเป๊ะเลย 6 โมงปุ๊บมาปั๊บเลย ก็บรรยากาศที่นี่เนี่ยชิลดีนะ แบบมันเป็นริมหน้าผา ผมชอบอ่ะ พรุ่งนี้มีลุ้นหมอกทุกคน เพราะว่าดูทรงแล้วคืนนี้น่าจะตกยาวอ่ะ ภาวนาให้ความชื้นมันเกินระดับ 70 ผมว่ามีลุ้นหมอก พรุ่งนี้มีลุ้นหมอกทุกคน หมอกในหน้าร้อน ใครว่าไม่มี ผมพามาดูแล้วนี่ ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลยแต่มั่นใจแล้ว รอดูพรุ่งนี้ทุกคน ผมก็อยากให้มันมีอ่ะ เพราะว่าไหนๆผมก็เปียกปอนมาแล้ว สู้ขับรถฝ่าสายฝนกางเต็นท์ฝ่าสายฝนมาขนาดนี้แล้ว ขอแบบคุ้มๆหน่อย เจอหมอกแบบหนาๆ คงจะใจฟูน่าดู ก็ลานกางเต็นท์ที่นี่เนี่ย คือเขาห้ามดื่มสุรา ก็มันเป็นสถานที่ราชการอ่ะ ห้ามดื่มสุรา แล้วก็มีที่ให้ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ power bank ชาร์จกล้องของแต่ละคนนะจะมีจุดอยู่ตรงที่ผมชี้ให้ดูอะที่ผมพาไปดูเมื่อตอนเย็น ห้ามพ่วงไฟมาที่เต็นท์ แล้วก็ที่นี่ใช้เสียงได้ไม่เกิน 4 ทุ่ม เพราะว่ามันเป็นสถานที่ราชการมันก็ต้องตามกฎเขาอะ แต่สามารถเปิดเพลงได้นะ สามารถเปิดเพลงนั่งคุยนั่งเล่นอะไรกันได้ แต่ว่า4 ทุ่มต้องงดใช้เสียง คือหลัง4 ทุ่มเนี่ยยังดื่มได้อยู่ ไม่ใช่ดื่มแต่ยังนั่งคุยนั่งอะไรกันได้อยู่ เพียงแต่ห้ามเปิดเพลงห้ามใช้เสียงดัง ฝนตกอีกแล้ว นี่ฮะ หลังจากฝนตกรอบที่สอง เละหมดเลย นี่แล้วก็มี เจ้านี้เพิ่งมา ก็กางเต็นท์ท่ามกลางสายฝนเหมือนกันกับผมเด้เลย เห็นด้านนู้นก็จะมีเจ้าหน้าที่เล่นดนตรีสดให้ผมฟังอยู่ เนี่ยได้ยินไหม มีดนตรีสดให้ฟังด้วยแบบนี้ บรรยากาศชิลๆหลังฝนตก อากาศโคตรเย็นเลยตอนนี้ผมไม่รู้มันกี่องศาแล้ว ผมว่าน่าจะมี20ได้อากาศเย็นมาก นี่บรรยากาศหน้าเต็นท์ผมยามค่ำคืน ตอนนี้ผมก็ทานมื้อค่ำเรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้ อากาศยังหนาวเลย ฝนก็ตก ลมก็แรง เนี่ยดูจากเท้าผมเดที่มันปลิวอ่ะ ปุ๊บพับปุ๊บพับเลย ลมอย่างแรงเลย หนาวด้วย ดีนะวันนี้มี ถุงนอนมาด้วย เนี่ย พอได้อุ่นหน่อย ไม่ไหว หนาว ภาวนาขอให้พรุ่งนี้เช้ามีหมอกหนาๆเยอะๆ ให้มันคุ้มกับที่ผมเปียกปอนมาทั้งวัน ให้มันคุ้มกับที่กางเต็นท์ท่ามกลางสายฝน โอ้แต่ตอนนี้ไม่ไหวนะหนาวจริง โอ้ไปแล้วนอนแล้ว ไม่ไหว หนาว เนี่ย ไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้า หนาว สวัสดีในตอนเช้าครับ อากาศอย่างหนาวเลยทุกคน ฝนตกทั้งคืน โคตรหนาวเลยตอนนี้ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกัน ว่าจะมีหมอกหรือเปล่าทุกคน ก็ไม่รู้ว่า มันจะทำให้เราเฟลรอบสองหรือเปล่า เดี๋ยวออกไปดูกัน โอ้แต่ตอนนี้โคตรหนาวเลย อย่างหนาวเลยทุกคน มีหมอกอยู่นะ แต่อยู่ไกลๆนู่น หมอกบางๆไกลๆลมมันแรงทุกคน มีหมอกอยู่ตรงเขาตรงนู้น บรรยากาศดีนะทุกคน โคตรหนาวเลยตอนนี้ ก็สรุปแล้ว มีหมอกครับผมในยามเช้าแต่มีบางๆ แต่ลมโคตรแรงเลย หนาวด้วย บรรยากาศชิวๆในยามเช้า ลมอย่างแรงเลยทุกคนหนาวจริงอันนี้เป็นช่วงที่ผมมาเนี่ยเป็นช่วงเดือนมีนานะ อ๋อหน้าร้อนเลยเนี่ย เข้าสู่หน้าร้อนแล้วแต่โคตรหนาวเลย ถ้าเกิดแบบว่าใครกำลังหาที่กางเต็นท์ในช่วงหน้าร้อนเนี่ย ผมว่าเขาค้อเนี่ยเหมาะเลย ลานกางเต็นท์ที่ผมมาลานเนี่ยชื่อไปรษณีย์เขาค้อ บรรยากาศโคตรดีหนาวด้วย รอบๆบริเวณลานกางเต็นท์เนี่ยมีร้านค้ามีร้านขายของ สะดวกนะ ก็แค่เดินออกจากหน้าไปรษณีย์ไปแค่หน่อยเดียวเอง ก็เจอร้านค้าร้านขายของละ บรรยากาศชิวๆ คน เต็นท์อื่นเนี่ยเขาเก็บหมดเลยนะเดี๋ยวแต่เต็นท์ผมเนี่ยเพิ่งลุกออกมา ตอนนี้ช่วงเวลานี้7 โมงหน่อย ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย เต็นท์เราเละเปียกหมดเลย แล้วก็เมื่อคืนนี้ลมแรง ผมต้องลุกออกมาเก็บ tarp ไม่งั้นมันนอนไม่ได้มันพึบพับพึบพับทั้งคืนเลย tarp มันสะบัดทั้งคืนเลยมันนอนไม่ได้มันเสียงดัง เละหมดเลยหน้าเต็นท์ผม ก็เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดเอา หนาว โอ้หนาวจริงทุกคน ก็เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยผมไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บของ ไปหาข้าวกินแล้วเดี๋ยวจะไปกางเต็นท์แต่ยังไม่บอกว่าจะไปที่ไหนต่อ ติดตามชม EP หน้าครับผม ส่วนตอนนี้ผมคงต้องขอตัวลาก่อนหนาวมากเลยทุกคน ไปแล้วบ๊ายบายอ่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม โอ้ยหนาวไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกัน EP หน้า